ทุกคนวันนี้เราพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้านี้เปิดใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณ อันนี้ ไปดูกันจ้ะ ด้านใน นี่เลยบรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะ สะอาด อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วย แม่ค้าใจดีนะคะ รับรองอิ่ม อันนี้เขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นสูตรยายสมัยเข้มข้น ยายสมัยนี่ก็คือบรรพบุรุษของเจ้าของร้านนะคะ ตอนนี้ยายสมัยก็ ไปเกิดแล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะ คุณยายกินอะไร ยายกินก๋วยเตี๋ยว นี่ระหว่างลูกค้าก็มานั่งรอกันแล้ว นี่นะคะ แล้วก็มีให้เลือก ว่าเราจะกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อและก๋วยเตี๋ยวอะไรคะแม่ค้า มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างคะแม่ค้า ตอนนี้ตอนนี้มีเนื้อเหรอคะ มีเนื้อมีหมูหรือเปล่าคะ นี่น้ำเข้มข้นร้อน นี่นะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวหมูคะ แม่ค้าเขาเป็นอะไรคะคุณผู้ชม แม่ค้าเขาหนีดิฉันค่ะ เขาไม่ยอมขายดิฉันค่ะคุณผู้ชม ชามละสี่สิบบาท รับรองชามเดียวอิ่มอิ่ม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาแนะนำกันนะคะ เออ อย่าลืมแวะมานะคะ ใครผ่านมาผ่านไปก็แวะมาชิม สูตรยายสมัยเข้มข้น วันนี้ขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะทุกคน สวัสดีค่ะ